ใครอยากมีตัวช่วยในการ dca กองทุนรวมเพื่อปั้นพอร์ตสู่ล้านแรกกับ ttb smart port พร้อมลดหย่อนภาษีได้ห้ามพลาดคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับทันอีกแล้วนะคะในช่อง Than Money Trick หลังจากที่ทันนะคะเคยทำรีวิววิธีการลงทุนแบบ dca กับ ttb smart port นะคะที่เริ่มต้นลงทุนเพียงหนึ่งบาทในคลิปนี้นะคะไหนมีใครจำได้บ้างคะตอนนี้นะคะก็มีอัปเดตเพิ่มเติมเพราะว่า ttb smart port เนี่ยเขามีกองทุน SSF นะคะที่ใช้ในการลดหย่อนภาษีได้ตรงนี้มีเพิ่มเติมมาให้เพื่อนๆหลายคนสนใจ ttb smart port กันเยอะทันก็เลยอยากจะอัปเดตข้อมูลให้แบบล่าสุดว่าตอนนี้มีอะไรที่ให้เราเลือกลงทุนได้บ้างนะคะตรงนี้จะตอบโจทย์คนวัยทำงานอย่างแน่นอนนะคะรวมถึงเดี๋ยวท่านจะสอนตั้งเป้าหมายด้วยนะคะใครที่มีเป้าหมายเป็นเงินล้านแรกหรือว่าจะเท่าไหร่ก็ตามนะลองเอาวิธีนี้ไปทำกันนะคะเราจะได้รู้แบบคร่าวๆว่าเราควรที่จะลงทุนเดือนละเท่าไหร่ตรงนี้สามารถเอาไปปรับเป็นแนวทางของใครของมันได้เลยนะคะก่อนที่จะไปฟังฝากเพื่อนๆกดไลค์ให้กันหนึ่งครั้งนะคะและเดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวท่านขอทบทวนแบบสั้นๆนะคะว่าการลงทุนแบบ dca เนี่ยคืออะไรค่ะ dca นะคะก็คือการลงทุนในจำนวนที่เท่ากันทุกงวดเช่นรายวันรายสัปดาห์นะคะรายเดือนหรือรายไตรมาสนะคะตรงนี้เพื่อช่วยลดความผันผวนจากราคาสินทรัพย์ทำให้เราเนี่ยได้ต้นทุนที่ถัวเฉลี่ยนะคะโดยที่นิยมกันที่สุดก็จะเป็นการลงทุนหรือว่า dca แบบรายเดือนค่ะการทำ dca ให้ได้ผลนะคะตรงนี้ก็จะขึ้นอยู่กับวินัยของเราเป็นสำคัญเพราะว่าเป็นการลงทุนที่แบบต่อเนื่องแล้วก็สม่ำเสมอถูกไหมคะแต่ว่าถ้าเราอยากทำให้มันเป็นเรื่องง่ายกว่านั้นเราก็สามารถเลือกเครื่องมือ dca แบบอัตโนมัติที่มีประสิทธิภาพนะคะอย่าง ttb smart port ที่วันนี้เราจะมาคุยกันนะท่านเชื่อว่า ttb smart port นะคะจะตอบโจทย์สายลงทุนกองทุนรวมอย่างแน่นอนค่ะและที่สำคัญนะคะตอนนี้ ttb smart port เขามี SSF นะคะหรือว่ากองทุนเพื่อการออมที่สามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ตามฐานภาษีของเรานะคะสูงสุดไม่เกิน สองแสน บาทตรงนี้มีให้เราเลือกลงทุนด้วยค่ะบอกเลยว่าคุ้มค่าสองต่อนะคะต่อแรกก็คือเราได้ลงทุนเพื่ออนาคตของเรานะคะอีกต่อหนึ่งก็คือเงินที่เรานำไปลงทุนตรงนี้นำมาลดหย่อนภาษีได้อีกด้วยนะคะเรียกได้ว่าให้เงินทำงานกับ ttb smart port เลยก็ว่าได้นะคะและเดี๋ยวถัดมาท่านอยากจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับ ttb smart port กันให้มากขึ้นเผื่อใครเพิ่งเจอคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะเราจะได้รู้จักว่า ttb smart port เนี่ยคืออะไรค่ะกองทุน ttb smart port นะคะเป็นความร่วมมือในการบริหารจัดการโดย Amundi Asset Management นะคะบลจ.ที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปนะคะร่วมกับบลจ. Eastspring ซึ่งเป็นบลจ.แนวหน้าของเอเชียนะคะเรียกได้ว่าเป็นทั้งผู้เชี่ยวชาญและมีประสบการณ์บริหารกองทุนในระดับโลกและผู้เชี่ยวชาญในภูมิภาคเอเชียเป็นพิเศษตรงนี้มารวมตัวกันนะคะเพื่อมาบริหารพอร์ตกองทุน ttb smart port ให้กับเราแบบเป็นอัตโนมัตินะคะตรงนี้เราไม่ต้องมาคอยซื้อขายโยกย้ายสลับสับเปลี่ยนกองทุนเองนะคะตรงนี้เขาดูแลให้เราหมดเลยค่ะเป็นยังไงคะฟังดูแล้วอุ่นใจเลยใช่ไหมการลงทุนนะคะกับ ttb smart port เนี่ยจะมีผู้เชี่ยวชาญคอยดูแลให้นะคะโดยผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเขาจะมีแนวทาง ในการบริหารจัดการกองทุนด้วย สาม กลยุทธ์หลักนะคะ นั่นก็คือการคัดจัดแล้วก็ปรับค่ะคำว่าคัดนะคะก็คือการคัดกองทุนเด่นจากทั่วโลก จัดหมายถึงการจัดสัดส่วนการลงทุนให้เหมาะสมนะคะ ตามระดับความเสี่ยงและเป้าหมายการลงทุน ส่วนคำว่าปรับตรงนี้นะคะ หมายถึงการปรับสัดส่วนกองทุนให้โดยอัตโนมัติ เมื่อตลาดอยู่ในสภาวะไม่ปกติ ตรงนี้ดูแลแล้วก็จัดการโดยผู้เชี่ยวชาญมืออาชีพค่ะจากกลยุทธ์การลงทุนแบบคัดจัดปรับโดยผู้บริหารกองทุนมืออาชีพนะคะ ตอนนี้ ttb smart port เขามีให้เราเลือกลงทุนนะคะ ทั้งหมด ห้า แผนลงทุนนะคะ ทั้ง ห้า แผนลงทุนนี้ก็จะเรียงไปตามความเสี่ยง เดี๋ยวท่านจะค่อยๆสรุปให้ฟังนะคะ ว่าแต่ละแผนลงทุนอะไร แต่ละแผนเนี่ยเหมาะกับใคร เอาเป็นว่าเราสามารถเลือกได้ตามความเสี่ยงที่เรารับได้นะคะ เรียกได้ว่าเราสามารถเลือกให้ตรงกับเป้าหมายการลงทุนของเราได้เลยนะคะ และทั้ง ห้า แผนการลงทุนก็จะเปิด สอง แบบนะคะ ก็คือจะมีกองทุนแบบปกติ แล้วก็วันนี้ที่คุยกันก็คือกองทุนแบบ SSF นะคะ ที่สามารถนำมาลดหย่อนภาษีได้นะ ตรงนี้ใครเข้าใจพิมพ์คำว่าเข้าใจนะคะ แล้วเดี๋ยวถัดมาท่านจะพาเพื่อนๆเข้าไปดูแผนที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวสรุปแบบสั้นๆว่าแผนที่หนึ่งนะคะ ทั้งกองทุนแบบปกติ แล้วก็กองทุนแบบ SSF เนี่ยเขาลงทุนอะไร แล้วก็จะเหมาะกับใครค่ะเริ่มต้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแผนที่หนึ่งนะคะ แผนที่หนึ่งก็คือ ที เอส พี หนึ่ง Preserver นะ ตามที่เพื่อนๆเห็นเลยก็จะมี สอง แบบที่บอกไปนะคะ ก็คือจะมี ที เอส พี หนึ่ง Preserver ตรงนี้เป็นแบบกองทุนปกตินะคะ แบบสะสมมูลค่า และอีกหนึ่งแบบก็คือ ที เอส พี หนึ่ง Preserver SSF นะคะ ตรงนี้ก็สามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ ตรงนี้เราสามารถเลือกได้เลยนะว่าเป้าหมายของเราเป็นแบบไหนนะคะ นโยบายการลงทุนนะสำหรับแผน ที เอส พี หนึ่ง Preserver นะคะ ตรงนี้ก็คือลงทุนในตราสารหนี้ในประเทศ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ตราสารหนี้ต่างประเทศ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนแบบ ที เอส พี หนึ่ง Preserver SSF นะคะ ตรงนี้ก็จะใกล้เคียงกันนะ เพราะว่าเขาจะใช้ ที เอส พี หนึ่ง Preserver เป็นกองทุนหลักเพียงกองทุนเดียวนะคะ ตรงนี้เปิด สอง แบบ เราสามารถเลือกลงทุนได้เลย ใครอยากจะลงทุนแบบปกติก็ได้ แต่ว่าใครมองหาการลงทุนที่ได้ลงทุนด้วย แล้วก็ได้ลดหย่อนด้วย ก็เลือกแบบ SSF ค่ะสำหรับแผนที่หนึ่งนะคะ หรือว่า ที เอส พี หนึ่ง ก็จะเป็นแผนที่มีความเสี่ยงต่ำที่สุดในทั้งหมด ห้า แผนนี้นะคะ ก็จะเหมาะกับคนที่รับความเสี่ยงได้น้อย ไม่ชอบความผันผวนนะคะ เน้นรักษาเงินต้นนะคะ ไม่ให้เงินต้นหดหายลงไปมากนะคะ แล้วก็มีโอกาสได้รับผลตอบแทนมากกว่าการฝากเงินค่ะถัดมานะคะ แผนที่สองก็คือ ที เอส พี สอง Nature นะ ตรงนี้มีให้เราเลือกทั้งแบบปกติและ ที เอส พี สอง Nature SSF นะคะ ตรงนี้มีเหมือนกันหมดทั้ง ห้า แผนมีให้เลือก สอง แบบนะคะ นโยบายการลงทุนสำหรับแผน ที เอส พี สอง Nature นะคะ ตรงนี้ก็คือการลงทุนในตราสารหนี้ในประเทศ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตราสารหนี้ต่างประเทศ สิ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หุ้นในประเทศ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หุ้นต่างประเทศ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนแบบ ที เอส พี สอง เอส เอส เอฟ นี้นะคะ ก็จะมี ที เอส พี สอง Natural เนี่ยเป็นกองทุนหลักเพียงกองทุนเดียวนะ พูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือลงทุนเหมือนๆกันนั่นเองค่ะสำหรับแผนที่สองนะคะ หรือว่า ที เอส พี สอง เนี่ยความเสี่ยงก็จะขยับสูงขึ้นจาก ที เอส พี หนึ่ง นะคะ ตรงนี้ก็จะเหมาะกับคนที่มองหาการลงทุนเพื่อมุ่งหวังเอาชนะเงินเฟ้อ แต่ว่าเราก็ยังรับความผันผวนได้น้อยอยู่นะคะ ตรงนี้ก็จะเหมาะกับแผนนี้ค่ะ ต่อมานะคะ มาดูแผนที่สามกันบ้างนะคะ แผนที่สาม หรือว่า ที เอส พี สาม Balancer ตรงนี้มีให้เลือกสองแบบเหมือนเดิมนะคะ ก็คือมีแบบปกติแล้วก็มี ที เอส พี สาม Balancer เอส เอส เอฟ นะคะ ที่ลดหย่อนภาษีได้นโยบายการลงทุนนะคะสำหรับแผน ที เอส พี สาม Balancer ก็คือจะลงทุนในตราสารหนี้ในประเทศ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตราสารหนี้ต่างประเทศ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หุ้นในประเทศ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หุ้นต่างประเทศ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็แบบ เอส เอส เอฟ ก็จะมี ที เอส พี สาม Balancer เป็นกองทุนหลักเพียงกองทุนเดียวค่ะสำหรับแผนที่สามนะคะ หรือว่า ที เอส พี สาม เนี่ยก็จะเหมาะกับคนที่รับความเสี่ยงได้มากขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบการกระจายการลงทุนในหลากหลายสินทรัพย์นะคะ รวมถึงมีเป้าหมายในการให้เงินทำงานแทนเราในระยะยาวค่ะแผนที่สี่นะคะ หรือ ที เอส พี สี่ Explorer นะคะ ตรงนี้ก็จะมีให้เราเลือกทั้งแบบปกติ แล้วก็แบบ ที เอส พี สี่ Explorer เอส เอส เอฟ นะคะ มีให้เลือกสองแบบเหมือนกัน นโยบายการลงทุนนะคะสำหรับแผน ที เอส พี สี่ Explorer ก็คือลงทุนในตราสารหนี้ในประเทศ สิบเปอร์เซ็นต์ ตราสารหนี้ต่างประเทศ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หุ้นในประเทศ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็หุ้นต่างประเทศ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนแบบ เอส เอส เอฟ เนี่ยก็จะมี ที เอส พี สี่ Explorer เป็นกองทุนหลักเพียงกองทุนเดียวค่ะสำหรับแผนที่สี่นะคะ หรือว่า ที เอส พี สี่ ตรงนี้ก็จะมีความเสี่ยงที่ขยับสูงขึ้นนะคะ ตรงนี้ก็จะเหมาะกับคนที่ลงทุนเพื่อเป้าหมายให้เงินเติบโตในระยะยาวนะคะ แล้วก็รับความผันผวนได้นะคะ รวมถึงเราเนี่ยอยากจะสร้างโอกาสในการสร้างผลตอบแทนที่มากขึ้นค่ะ และสุดท้ายนะคะก็คือแผนที่ห้า หรือว่า ที เอส พี ห้า Go Getter นะ ตรงนี้ก็จะมีทั้งแบบปกติ แล้วก็แบบที่ลดหย่อนภาษีได้ก็คือ ที เอส พี ห้า Go Getter เอส เอส เอฟ นะคะ นโยบายการลงทุนสำหรับแผน ที เอส พี ห้า Go Getter ตรงนี้จะมีความเสี่ยงสูงสุดเลยใน ห้า แผนนะคะ เขาก็จะลงทุนในหุ้นในประเทศ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หุ้นต่างประเทศ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนแบบ เอส เอส เอฟ นะคะ ก็จะมี ที เอส พี ห้า Go Getter เนี่ยเป็นกองทุนหลักเพียงกองทุนเดียวค่ะสำหรับแผนที่ห้านะคะ หรือว่า ที เอส พี ห้า ตรงนี้ก็จะมีความเสี่ยงสูงสุดใน ห้า แผนที่ท่านกล่าวมานะคะ ตรงนี้ก็จะเหมาะกับคนที่ รับความเสี่ยงได้สูงนะคะมองหาโอกาสในการทำกำไรจากหุ้นเติบโตทั่วโลกเพราะว่าเขาลงทุนในหุ้นอย่างเดียวนะคะก็คือจะมีทั้งหุ้นไทยแล้วก็หุ้นต่างประเทศรวมถึงนะคะก็จะต้องมีจิตใจแข็งแกร่งพอสมควรนะเนื่องจากว่าการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงสูงมันก็ไม่ใช่มีแค่บวกอย่างเดียวถูกไหมคะบางทีอาจจะมีช่วงบวกช่วงลบตรงนี้เราก็จะต้องพิจารณาด้วยว่าเงินตรงนี้ที่เรานำมาลงทุนเนี่ยเรารับความผันผวนได้มากน้อยแค่ไหนค่ะฟังมาถึงตรงนี้นะคะเพื่อนๆน่าจะมีคำถามว่าและเราควรที่จะเลือกลงทุนแผนไหนดีนะคะทันสรุปไปก็พอเข้าใจว่า ที เอส พี หนึ่ง ถึง ที เอส พี ห้า เนี่ยตรงนี้ก็จะไล่เรียงระดับความเสี่ยงตั้งแต่เสี่ยงต่ำไปจนถึงเสี่ยงสูงแต่ว่าเราควรเลือกแบบไหนดีบอกเลยว่าตรงนี้ไม่ต้องกังวลเดี๋ยวจะมีอีกหนึ่งเครื่องมือนะคะตรงนี้ดีมากๆ ttb smart port เนี่ยเขาจะมีเครื่องมือตรงนี้มาช่วยนะคะตรงนี้ก็จะผสานกับเป้าหมายของเรารวมถึงการเลือกแต่ละแผนเราจะได้มองเห็นมากขึ้นว่าเราเนี่ยควรที่จะลงทุนเดือนละเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวท่านจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะแบบง่ายๆตรงนี้เพื่อนๆตั้งใจดูและเราก็สามารถนำไปกดลองเล่นกันดูนะคะแล้วก็ปรับกับเป้าหมายของเราได้เลยนะคะตรงนี้ก็เรียกว่า ttb Calculator ค่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวก็จะมายกตัวอย่างเป็นเป้าหมายยอดฮิตแล้วกันนะคะนั่นก็คือเป้าหมายเงินหนึ่งล้านบาทแรกนะคะแล้วก็จะใช้ ttb Calculator เนี่ยมาเป็นเครื่องมือในการช่วยคำนวณเราจะได้รู้ว่าเราควรที่จะลงทุนเดือนละเท่าไหร่นะคะตรงนี้ต้องบอกเลยว่าดีมากๆเพื่อนๆสามารถกดเข้าไปลองทำตามกันได้นะคะเดี๋ยวท่านจะใส่ลิงก์เอาไว้ให้เราสามารถคำนวณนะคะหรือว่ากรอกตรงนี้เพื่อให้เขาคำนวณมาผ่านเว็บไซต์ก็ได้นะคะหรือว่าแอปพลิเคชันก็ได้เราจะได้รู้เลยว่าไม่ว่าเราจะมีเป้าหมายเท่าไหร่เราควรที่จะลงทุนเท่าไหร่อะไรยังไงนะคะเป้าหมายของเราจะได้เป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นนะคะและเดี๋ยววันนี้ท่านขอยกตัวอย่างเป็นเงินล้านแรกละกันนะคะก่อนอายุสามสิบนะลองดูกันเผื่อน้องๆดูกันนะคะว่าถ้าเราอยากมีล้านแรกก่อนอายุสามสิบเนี่ยเราควรที่จะลงทุนเดือนละเท่าไหร่ค่ะสอง step ง่ายๆในการตั้งเป้าการลงทุนนะคะ step แรกเพื่อนๆกดลิงก์ที่ทันแนบเอาไว้ก็จะเจอหน้าจอนี้นะคะเราก็ตั้งเป้าหมายการลงทุนก่อนเลยใครมีเป้าหมายอะไรก็สามารถกรอกเข้าไปได้เลยวันนี้ทันจะทำเป็นตัวอย่างนะคะก็คือการสร้างล้านแรกก่อนอายุสามสิบนะคะแล้วก็เงินที่ต้องการใช้สำหรับเป้าหมายนะคะถ้าใครอยากจะตั้งหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าล้านตรงนี้ได้หมดนะคะวันนี้ทันก็จะมายกตัวอย่างเป็นหนึ่งล้านบาทนะคะรวมถึงระยะเวลาที่ใส่นะคะก็ระยะเวลาที่เราคาดว่าเป้าหมายนี้จะสำเร็จจะกี่ปีนะคะตรงนี้ก็ลองสักแปดปีละกันนะคะก็คือล้านแรกก่อนอายุสามสิบสมมติน้องๆเนี่ยเริ่มลงทุนตอนอายุยี่สิบสองนะคะก็บวกไปแปดปีสามสิบพอดีนะคะรวมถึงความเสี่ยงที่เรารับได้ก็จะมีทั้งหมดห้าระดับความเสี่ยงนะคะตรงนี้ก็สามารถเลือกได้เลยท่านขอเลือกเป็นกลางๆละกันนะคะก็คือระดับที่สามมีสิทธิ์บวกลบ หกเปอร์เซ็นต์ หรือว่ามากกว่านั้นตรงนี้นะคะถ้าใครรับความเสี่ยงได้มากหรือว่าน้อยกว่านี้ก็สามารถปรับเพิ่มลดกันได้นะคะเสร็จแล้วก็กดตรงนี้นะคะคำว่ามาดูแผนที่เป็นไปได้กันนะคะ step ที่สองพอกดปุ๊บเขาก็จะคำนวณให้เราเลยเห็นไหมคะพอกดเข้ามาก็จะขึ้นแผนการลงทุนที่แนะนำให้กับเรานะคะอย่างตรงนี้เขาก็จะแนะนำเป็น ttb smart port สามนะคะหรือว่า ที เอส พี สาม ที่ท่านอธิบายไปเพราะว่าท่านเนี่ยเลือกความเสี่ยงกลางๆผลตอบแทนกลางๆนะคะเขาก็เลยแนะนำเป็นแผน ที เอส พี สาม และที่ดีกว่านั้นเห็นไหมคะว่าจะมีตัวเลือกขึ้นมาถึง สาม แบบนะคะ ตรงนี้ก็จะยิ่งเหมาะกับแต่ละคนหมายถึงเฉพาะเจาะจงมากขึ้นนะคะ เช่นแบบแรกก็คือลงเงินก้อนครั้งเดียวไปเลย แล้วก็รอยาวๆไม่ต้องลงทุนเพิ่มเลย แปด ปีเราต้องลงก้อนหนึ่งเท่าไหร่ถึงจะได้ หนึ่ง ล้านนะคะ และถัดมาแบบที่สองก็คือลงเงินก้อนน้อยหน่อย แล้วก็จะมี dca รายเดือนเข้าไปช่วยนะคะ ตรงนี้ก็เลือกดูได้ หรือว่าแบบที่สามสำหรับใครเนี่ยไม่มีเงินก้อนเลยกะว่าจะเริ่ม dca ทุกเดือนทุกเดือนนะคะ หลังจากนี้ แปด ปีเราต้องลงเดือนละเท่าไหร่ถึงจะมีเงินล้านเห็นไหมคะ เขาก็คำนวณมาให้นะคะ ตรงนี้บอกเลยว่าดีมากๆ เพื่อนๆสามารถลองไปกดคำนวณกันได้เลยค่ะแต่เรานะคะจะต้องเข้าใจด้วยว่าผลที่คำนวณนะว่าจะถึงเป้าหมายในกี่ปีกี่ปีตรงนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้เพราะว่าอนาคตเนี่ยเราไม่รู้ถูกไหมคะเราอาจจะถึงเป้าหมายเร็วกว่ากำหนดหรือว่าช้ากว่ากำหนดก็ได้เพราะว่าขึ้นชื่อว่าการลงทุนมันก็จะมีความผันผวนเราก็จะต้องดูปัจจัยของตลาดณเวลานั้นๆนะคะบางปีเนี่ยเราอาจจะติดลบบางปีอาจจะบวกมากตรงนี้ไม่มีใครสามารถบอกอนาคตได้ตรงนี้เป็นเพียงแค่การคำนวณคร่าวๆดีกว่าไม่คำนวณนะคะเพราะว่าถ้าเราตั้งเป้าหมายลอยๆว่าอยากจะมีหนึ่งล้านเราก็จะไม่รู้แล้วว่าเราควรที่จะลงเดือนละเท่าไหร่หรือว่าอะไรยังไงแต่ว่าตรงนี้ทำให้เป้าหมายของเราเนี่ยสโคปให้มันแคบลงมานะคะเราจะได้รู้ว่าเราควรที่จะลงทุนเดือนละเท่าไหร่เพื่อมีโอกาสให้ไปถึงเป้าหมายที่เราตั้งใจภายในระยะเวลาที่เรากำหนดนะคะตรงนี้เพื่อนๆสามารถนำไปลองทำกันได้เดี๋ยวท่านจะใส่ลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างเพื่อนๆลองกดนะคะตรงนี้ปรับเปลี่ยนระยะเวลาปรับเปลี่ยนแผนนะคะหรือว่าเงินลงทุนเอาให้เหมาะกับเรามากที่สุดนะคะเลือกความเสี่ยงเอาเท่าที่รับได้อย่าเลือกเกินกว่านั้นนะคะตรงนี้พอเราโอเคแล้วเราเข้าใจในสิ่งที่เราศึกษานะคะแล้วก็พร้อมลงทุนเราก็สามารถไปเปิดบัญชีผ่านธนาคารนะคะติดต่อธนาคารก็ได้นะคะหรือว่าจะสมัครผ่านแอป ttb Touch ก็ได้ค่ะต้องบอกว่า ttb smart port เนี่ยเป็นการลงทุนแบบมืออาชีพนะคะที่ยืดหยุ่นเพื่อให้ตรงกับเป้าหมายของเรามากที่สุดนะคะใช้งานง่ายตอบโจทย์คนวัยทำงานรุ่นใหม่มากๆและที่สำคัญนะคะช่วงนี้ภาวะตลาดถือว่าน่าทยอยสะสมเพราะว่าเราเนี่ยลงทุนเพื่อหวังผลระยะยาวนะคะราคาตอนนี้ถือว่าน่าสนใจยิ่งเราลงทุนแบบ dca ในระยะยาวก็จะทำให้มีโอกาสได้รับผลตอบแทนที่ดีค่ะมา checklist กัน สาม ข้อสั้นๆนะคะว่า ttb smart port เนี่ยจะเหมาะกับใครบ้างนะคะหนึ่งก็คือจะเหมาะกับคนที่มีเงินเริ่มต้นอย่างไม่มากนะคะเรียกว่ามีเงินน้อยก็สามารถเริ่มต้นลงทุนได้เพราะว่ากองทุนของ ttb smart port เนี่ยเริ่มต้นเพียง หนึ่ง บาทนะคะสองก็จะเหมาะกับคนที่มองหาสิทธิประโยชน์ในการลดหย่อนภาษีอย่างกองทุน SSF นะคะตอนนี้ ttb smart port เหมือนที่บอกไปก็คือเขาเปิดให้มีการลงทุนแบบลดหย่อนภาษีหรือว่าซื้อกอง SSF ได้แล้วนะคะและสามก็คือเหมาะกับคนที่ชอบความสะดวกสบายนะคะตรงนี้เราไม่ต้องเดินทางนะลงทุนผ่านแอปเดียวจบเลยก็คือ ttb Touch ค่ะสำหรับใครนะคะที่ฟังมาถึงตรงนี้รู้สึกว่าสนใจอยากจะเริ่มลงทุนกับ ttb smart port เดี๋ยววันนี้นะคะท่านมีโปรโมชั่นดีๆเป็นโปรโมชั่นพิเศษมาสรุปฝากกันด้วยค่ะโปรที่หนึ่งนะคะเพียงแค่เพื่อนๆเนี่ยลงทุนกับ ttb smart port ผ่านแอป ttb Touch ทุกๆ หนึ่งหมื่น บาทนะคะรับไปเลย ห้า ว้าวนะยิ่งซื้อเยอะยิ่งได้ว้าวเยอะนะคะเช่นซื้อกองทุน ห้าหมื่น บาทก็ได้ไปเลย ยี่สิบห้า ว้าวนะคะตรงนี้บอกเลยว่า หนึ่ง ว้าวที่เราได้มามีค่าเท่ากับ หนึ่ง บาทเลยค่ะ แต้มว้าวนะคะก็เหมือนเป็นการสะสมคะแนนของ ttb นะคะตรงนี้พอเราสะสมไปสะสมไปเราก็สามารถนำไปแลกของนะคะไม่ว่าจะเป็นของรางวัลหรือว่าเงินสดตรงนี้ก็ตามที่ธนาคารกำหนดนะคะก็สะสมเอาไว้คุ้มค่าแน่นอนนะคะและยังไม่หมดแค่นี้ยังมีโปรที่สองอีกค่ะโปรที่สองนะคะเพียงแค่ลงทุน ttb smart port แบบรายเดือนนะคะหรือว่า dca อัตโนมัติผ่านแอป ttb Touch นาน หก เดือนแบบติดต่อกันนะคะและเรามียอดลงทุนสะสมถึง สามหมื่น บาทนะคะเฉลี่ยเดือนละ ห้าพัน บาทตรงนี้รับไปเลย หกสิบ ว้าวต่อกองทุนค่ะโปรโมชั่นที่ท่านพูดไปนะคะไม่ว่าจะเป็นโปรที่หนึ่งหรือว่าโปรที่สองตรงนี้ก็เริ่มใช้ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เท่านั้นนะคะแล้วก็เงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดค่ะสำหรับวิธีการลงทุนนะคะถ้าใครสนใจก็ทำได้ง่ายๆดังนี้เลยเพื่อนๆจะเลือกวิธีไหนก็ได้นะคะวิธีแรกก็คือเราเปิดบัญชีกองทุนแล้วก็ลงทุนผ่านแอป ttb Touch ได้เลยเดี๋ยวท่านจะใส่ลิงก์เอาไว้ให้ใต้คลิปนะคะหรือว่าสองจะติดต่อ ttb Investment Line ก็ได้นะคะที่โทร หนึ่งสี่สองแปด กดสี่เหลี่ยมสี่นะคะตามวันและเวลาดังกล่าวที่เพื่อนๆเห็นในหน้าจอนะคะตรงนี้ใครที่มีข้อสงสัยอะไรเราก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ด้วยค่ะคลิปนี้นะคะท่านก็มาแค่นี้ถือว่ามาสรุปอัปเดตสิ่งที่น่าสนใจฝากเพื่อนๆสายกองทุนรวมนะคะเดี๋ยวท่านจะแนบลิงก์รายละเอียดเอาไว้ให้ด้านล่างเพื่อนๆอย่าลืมว่าการลงทุนมีความเสี่ยงนะคะเราก็อย่าลืมตัดสินใจแล้วก็ศึกษาให้ถี่ถ้วนก่อนที่จะเริ่มต้นลงทุนนะวันนี้ไปแล้วนะคะใครชอบกดไลค์แล้วก็ช่วยกันแชร์คลิปนี้ออกไปได้นะคะแล้วเดี๋ยวมีอะไรน่าสนใจท่านจะนำมาสรุปให้แบบนี้อีกเรื่อยๆนะคะก็ติดตามกันไว้แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะบ๊ายบาย